เวลาคนอื่นขึ้นปุ๊บเขาทุกคนเต้น
อืม
ของผมขึ้นปุ๊บผ่านไปสัก30วิทุกคนจะนั่ง
เพราะเพลงของเราทำไมฮะ
แล้วก็ทำหน้าอุดหูอะไรอย่างเงี้ยแบบเราเริ่มรู้สึกอะตอนแรกเราก็ค่อนข้างอีโก้นะครับว่า เอ้ยคนดูคนฟังหูไม่ถึง
อืม
พอเราเล่นเรารู้สึกว่าไอ้คนที่มันไม่มีความสุขคือเรา
คือมีเบนมาเป็นนักร้องนำแทนพี่
ครับ
แล้วการตอบรับจากแฟนๆเพลงเป็นไงบ้าง
มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบนะครับสำหรับโดยเรื่องสำหรับตัวเบนเนี่ยจะโดนเพ่งเล็งหนักเราเริ่มคิดว่าเราจะเล่นอะไรตามใจตัวเองอ่ะมันง่ายเสมอ
อืม อืม
แต่เมื่อไหร่ที่เราจะเล่นให้คนอื่นเขาได้ด้วยเนี่ยยากกว่า
มีความสุขด้วยเออ
You have never walked in my shoes. I don't think that I could see this through. เพื่อไม่ให้ความรักเป็นสุญญากาศเพื่อไม่ให้ความรักไม่เคลื่อนไหวเพื่อไม่ให้ความรักหยุดหายใจ อย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้เพื่อไม่ให้ชีวิตไม่